คือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามีการรบกันอีกรอบเนี่ยเขาบอกว่าหมุดหมายเลยนะที่ที่ฝั่งกัมพูชาหรือฝั่งเขมรเนี่ยต้องการที่จะเรียกว่ามายึดน่ะกลับเนี่ย
อืม อ่า
คือเราใช้คำว่ายึดกลับก็ไม่ได้จริงๆมันเป็นของเราใช่ไหมคะจะเข้ามายึดให้ได้อย่างนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
คือช่องอานม้ากับภูมะเขือ
ใช่แล้ว
แต่เขาบอกว่าช่องอานม้าเนี่ยเป็นจุดที่เสี่ยงที่สุดเพราะว่า
อืม
ด้วยยุทธภูมิเราเสียเปรียบอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเขมรเนี่ยเขาอยู่บนภูเอ่อเนินเนินหกเจ็ดเจ็ดที่มันสูงกว่า
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ตรงพื้นราบเนี่ยมันก็มีแค่ตรงวงเวียนกับตรงตลาดอะไรแค่นั้นเองไง
อืม
แต่ว่าข้างบนเนี่ยเขายิงอัดลงมาได้เต็มๆเลย ก็นี่ถึงบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเราถึงต้องให้เขาอยู่ยึดมาต้องนานไง เพราะว่าเขา
อืม
ได้เปรียบเราในเชิงชัยภูมิ แต่ว่าครั้งเนี้ยคือเราก็ต้องทำอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยกลายเป็นว่าอ่ะเราคุมพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ ก็เลยต้องทำอ่ะอันนี้ส่วนหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็ไอ้ภูมะเขือเนี่ยแน่นอนเขามันเป็นอะไรที่ทำให้เขาให้เขมรเสียหน้ามาก เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องตีคืนให้ได้ กับอีกอันนึงก็คือปราสาทตาเมือนธม ที่แบบเขาก็ยังคือหนึ่งตอนนี้เขาได้ตัวปราสาทตาควายไปแล้วใช่ไหมก็เหลือตาเมือนธมนี่แหละ
อืม ตามเมือนธมซึ่งเราล้อมรั้วอยู่
ใช่ซึ่งซึ่งรั้วก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก
อืม
แต่เพราะว่าเขมรเนี่ยเขาก็แบบรุกมาประชิดเลยอ่ะ ก็คือเหมือนกับว่าก็พร้อมอ่ะที่จะลุยเลย แล้วพี่ก็เป็นห่วงนะว่า เฮ้ย ถ้าลบ ถ้าสมมติว่าต้องลบอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เขมรอ่ะเขาต้องเตรียมแผนอะไรมาแล้ว เพราะว่าเขาดูเขาดูเชิงเราในการรบ
อืม ใช่
ห้าวันแรกมาแล้ว
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องกำลังทางอากาศ เรื่อง เอฟ สิบหก เรื่องกริปเพนอะไร เราจะเห็นได้ว่าครั้งที่แล้วอ่ะเขาไม่กล้าใช้อาวุธ ไม่ว่าจะเป็น อ่า พี เอช แอล ศูนย์สาม อ่ะไอ้พวกจรวดหลายลำกล้องที่แบบยิงไกลหรือแม้แต่จรวดต่อสู้อากาศยานคือไว้ยิงเครื่องบินอ่ะเขาก็ไม่ได้เอามาใช้ แล้วเอาหลบไว้ด้วย
อืม เขาบอกว่าไอ้จรวดต่อสู้อากาศยานอยู่นู่นอยู่ใกล้ๆวังฮุนเซนค่ะ
เออใช่
เขาเอาไว้ปกป้องฮุนเซนมากกว่า
เขายังเขายังไม่ได้เอามาใช้ไงเพราะว่าอะไรพี่ว่าเหตุผลหนึ่งที่เขาไม่กล้าใช้
ใช่
เพราะว่าเขากลัวเราหาเหตุถล่มพนมเปญเพราะว่าเราก็
อืม
ไอ โอ ไว้เหมือนกันว่าถ้าคุณใช้เราก็ถึง
ใช่
เอฟ สิบหก เราก็ถึงพนมเปญเหมือนกันเออเพราะฉะนั้นก็ต้องวัดใจกันนะว่าเขาจะกล้าที่จะใช้หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเล่นกับเขมรเนี่ย คือเขมรเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีแบบกรอบระเบียบใดๆทั้งสิ้นทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเพื่อชัยชนะ
อืม คือถ้าพูด คือถ้าพูดตรงๆเนี่ยเขาว่าผ่านการศึกสงครามแบบเข้มข้นมามากกว่าเราใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่
โดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซนนี่โอ้โหเขาก็บอกว่าจับปืนยิงปืนเป็นตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดอ่ะ
อืม ใช่แล้ว
เพราะงั้นความโชกโชนในเรื่องสงครามเขามากกว่า
ใช่แล้วแล้วแล้วอย่างหนึ่งพอวันที่ทหารเราทหารไทยเราเข้าไปยึดตรงตลาดอ่าช่องอานม้าเนี่ยก็เขาก็มีมีรายงานจากหน่วยข่าวอ่ะเขาก็บอกว่ามันมีคำสั่งการในฝั่งเขมรน่ะว่าให้เตรียมพร้อมให้ตลอดแนวเนี่ยเตรียมพร้อมผบหน่วยสั่งว่าให้เตรียมพร้อมถ้าทหารไทยล้ำเข้ามา สิบถึงสิบห้าเมตรให้ยิงเลย
อื ม
เออคือยิงเลยแต่ฝั่งเราเนี่ยได้สั่งการว่าถ้ากรณีว่าฝั่งเขมรยิงอ่ะคือให้เบื้องต้นอ่ะให้พยายามอย่าตอบโต้คือพยายามหาที่กำบังแต่ถ้าต้องปกป้องชีวิตหรืออะไรตัวเองเนี่ยก็ต้องยิงต่อสู้
ค่ะ
ซึ่งถ้ายิงถ้าถ้ากลับมายิงต่อสู้กันอีกครั้งอ่ะมันก็จะเป็นรอบสองละเออซึ่งเราก็พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการหยุดยิงใช่ไหมแต่ว่าถ้าต้องโปรเทคตัวเองเนี่ยมันก็ต้องทำได้แล้วช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่หยุดยิงอ่ะเช้าอ่าเที่ยงคืนขึ้นวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะเราจะเห็นว่าเขมรเขาก็ไม่หยุดนะเขาใช้เวลาประมาณสามวันนะเขาถึงจะค่อยๆหยุดอ่ะอย่างวันที่ยี่สิบเก้าพอวันแรกของการหยุดยิงอ่ะเขาก็บุกตรงซัมแต่เลยก็ที่เป็นที่มาของการที่เราจับเฉลยศึกได้ยี่สิบคนนั่นแหละเขาบุกตรงซัมแต่อันนี้แนวแนวรบพระวิหารเลยแล้วก็ยิงตลอดนะคือต้องบอกนะว่าบางทีเราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้รับทราบแต่ว่าทหารที่ชายแดนบอกพี่มันก็ยิงทุกคืนอ่ะคือมันยิงตามภาษาเขมรน่ะคือตามภาษาทหารน่ะมันก็จะเรียกว่าเป็นยิงเช็คแนวยิงเพื่อดูว่าทหารไทยอยู่ตรงไหน
อืม อื ม ๆๆ อืม อืม
ขยับไปตรงไหนกับอีกอันนึง
เพราะเวลาเขายิงมาเราจะต้องยิงสวนใช่ไหมคะ?
ใช่แต่เราอ่ะไม่ยิงไงก็คือเราก็ต้องเวลาเขายิงมาก็คือคือมันจะไม่ไม่โดนแต่ว่าเหมือนเป็นการระบายและเป็นการเช็คแนวด้วยกับอีกอันนึงคือพวกเครียดพวกแบบกวนก็คือยิงก็เหมือนแบบยิงบางทีก็ยิงขึ้นฟ้าบางทีก็อ่ายิงปืนแก๊ปมั่งอ่าบางทีก็เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอัดอะไรนะอัด
อา อืม อืม
อาร์ พี จี ใส่หน้าผามั่งให้มัน
คือสงครามประสาทอะใช่ไหมคะ?
เออให้มันดูบึ้มบั้มบึ้มบั้มอะไรอย่างเงี้ยคือกวนกวนทหารไทยอ่ะไม่ให้ไม่ให้นอนสบายหรือว่าไม่ให้แบบนอนได้หลับอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนอย่างปราสาทตาควายอ่ะน้องแถวนั้นเนี่ยที่อยู่ก็บอกว่าพี่กลางคืนอ่ะก็เดินมาคือคือคือเขมรเนี่ยเขารู้ว่าเขาวางตรงไหนใช่ไหมเขาก็พยายามมาประชิดแนวที่ที่ทหารไทยอยู่ก็คือเดินมาทำกุกกักกุกกักกุกกัก
อือฮึ ๆ ค่ะ อืมๆ อ
แบบเสียงเหมือนเหมือืนแบบหลอนอ่ะเหมือนจะให้เราว่าเฮ้ยให้เรา
ม อะฮะ ๆ มีการเคลื่อนกำลัง
ใช่เหมือนให้เราต้องแบบกระชับปืนอยู่ตลอดอ่ะเออแต่ด้วยความที่ว่าเราก็ชะล่าใจในแง่ที่ว่าเขมรคงเข้ามากวนเฉยๆ
อืม
คงไม่ได้ถึงขั้นแบบบุกมายิงแล้วแบบเลดฐานอะไรประมาณนี้ไงเออแต่ว่ามันก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงอ่ะมันก็อันเนี้ยมันก็มันก็เป็นบรรยากาศที่ทหารเราทุกวันนี้ก็ต้องเจอนอกเหนือจากกลิ่นศพนะในบางพื้นที่ที่มันยังไม่มีการเก็บศพนั่นแหละอืม
อืม ค่ะ ทีนี้ก็ยังไม่รู้นะว่า จี บี ซี เนี่ย มันจะมีการคุยกันถึงเรื่องของ เรียกว่าแนว แนวที่กำลังตรึงกันอยู่ตอนนี้ คุยกันถึงเรื่องของช่องอานม้า ภูมะเขือ
คือ
หรือ
ใช่คือ
ตาเมือนธม อะไรแบบนี้หรือเปล่า
คือเบื้องต้นเนี่ยมันจะเหมือนตอนการรบปีห้าสี่พอรบกันเสร็จช่วงเจรจาเนี่ยมันก็จะมีข้อตกลงอันนึงคือหนึ่งหยุดยิงสองก็คือห้ามจริงๆมันก็เหมือน
ค่ะ
หกเจ็ด ข้อห้ามเคลื่อนย้ายกำลังห้ามเพิ่มเติมกำลังห้ามเคลื่อนไหวแต่อันนึงก็คือใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
เหมือนเดิม อื
ก็คือใครยึดตรงไหนก็ยึดตรงนั้น
ม
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยึดกันก็อยู่กันไปแบบนี้ก่อนแล้วต่อไปเนี่ยค่อยมาคุยกัน คืออันเนี้ยพี่ว่า จี บี ซี อันเนี้ยเขาทำแค่เป็นเชิงสัญลักษณ์ เป็น step ว่าอ่ะหยุดยิงแล้ว แล้วก็ต่อไปจะนำไปสู่การเจรจาในรายละเอียด คือเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนภาพภาพกว้างๆก่อนว่าจะทำอะไรร่วมกันถ้ามีจุดประสานงานมีอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม เขาจะคุยหมายถึงว่าโอเคหลังจากนี้พอสงบไปพักหนึ่งไปตั้งหลักแล้วเดี๋ยวก็จะโยงไปสู่การคุย
เออ
เจ บี ซี ปักปันเขตแดนไหม
ใช่คือ คือ เจ บี ซี เนี่ยน่าจะอีกระยะหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นการพูดคุยในระดับผบหน่วยในพื้นที่
อืม
เช่นแม่ทัพภาค ผบหน่วยในพื้นที่ไทยเขมรที่จะต้องมาคุยกันว่าอ่ะลงรายละเอียดเลยว่าจุดนี้จะอยู่กันยังไงอ่ะตาควายคุณยึดปราสาทอยู่นี้ เราจะอยู่ยังไงแล้วกับระเบิด
อืม
เออใช่กับระเบิดเนี่ยอยู่ในข้อเจรจาที่ที่ที่ จี บี ซี ด้วยว่าให้เขมรน่ะเคลียร์กับระเบิดเขมรบอกว่าอ่ะไทยนี้เขมรบอกว่าอะไร
อืม ไม่ใช่ของเรา
ใช่
จริงเหรอ
ขอขอหัวเราะนิดนึงเฮ้ยไม่ใช่เขมรไม่เคยวาง
เออ
เออ
เอาเอาเอายังไงได้เนี่ยกับเขมรเนี่ยพี่คือเขาใช้ลูกมึนอย่างนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
ก็ใช่ไง บอกว่ามันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราให้ถ้าคุณคุณจะกู้ก็กู้กันไปเองอะไรประมาณเนี้ย คือคือมันเป็นแบบนี้แต่ว่าคือต่อไปเนี่ยมันก็จะต้องมีขั้นตอนมากขึ้น เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามีประเทศที่สามก็คือ observer ผู้สังเกตการณ์ซึ่งจริงๆอ่ะตามข้อเสนอ อันนี้มันเป็นทั้งข้อเสนอของจีนสหรัฐแล้วก็มาเลเซียประธานอาเซียนใช่ไหมให้เราใช้ผู้ช่วยทูตทหารของประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์เวลาเจรจาแล้วก็ลงพื้นที่ไปดูว่าทำตามข้อตกลงหรือเปล่า
อืม อืม
เช่นไม่ไม่เพิ่มเติมกำลังอ่ะคุณเพิ่มเติมกำลังจริงหรือเปล่า ไม่ทำนั่นไม่ทำนี่ทำจริงหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วงต้นของการ set up เนี่ยเดิมเนี่ยเขาจะมีสองชุด คือหนึ่งเป็น observer ก็คือโดย military attaché ของหรือว่า defense attaché ของในประเทศในอาเซียนของในแต่ละประเทศ เช่นในในที่อยู่ในไทยก็ไปหรือในที่อยู่ในเขมรก็ไปทำหน้าที่นี้
อืมอืม
กับอีกอันนึงเขาจะเขาจะมีเป็นอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นอาเซียน Monitoring Team ก็คือเป็นทีมตัวแทนจากอาเซียน
อาเซียนทั้งหมดอืม
มามอนิเตอร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ ซึ่งมันก็เกิดความเห็นไม่ตรงกันระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าคือเราอ่ะไม่อยากให้มันยกระดับเป็นแบบโอ้โห global หรือว่าเป็น regional เกินไป
คือวันนี้เหมือนกัมพูชาต้องการอย่างนั้นเขาต้องการทำให้เรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของสองประเทศแล้ว
อืม ใช่ เออ ใช่ ซึ่งตอนนี้เขาก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วอ่ะโดนัลด์ทรัมป์ก็ลงมาใช่ไหมประธานอาเซียนจีนอะไรก็ลงมา
เออ ใช่
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือหนึ่งเรามี observer แล้ว อันที่สองคือเขาพยายามผลักดันจะให้มีชุด monitoring ในนามของอาเซียน แต่ปรากฏว่ามีการพูดคุยกันว่าให้ยุบรวมสองชุดเนี้ยเป็นชุดเดียวเลย คือให้ผู้ช่วยทูตทหารเนี่ย defense attaché ของของประเทศในอาเซียนเนี่ย มาทำหน้าที่นี้ไปด้วยในตัว ไม่ต้องมาแบบมีแบบมีทีมของอาเซียนต่างหาก
อืมอืม
แล้วก็มันมีทีม อ่ะ อันนี้ต่างหาก คือให้ทำหน้าที่ไปเลย
คือ
ซึ่ง ซึ่งเราก็มองว่า
ค่ะ
เออ มันก็เป็นผลดี เพราะว่าอะไรป่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ย ตอนปี ห้าสี่ เนี่ย เขมรเคยเสนอครั้งหนึ่งแล้ว ฮุนมาเนตเสนอ แต่ฝั่งเราไม่เอา เพราะไม่ต้องการจะยกระดับให้มีประเทศที่สาม แต่มาตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเขมรเขาแบบเหมือนแบบไม่อยู่กับร่องกับรอย แล้วก็ไม่ยอมทำตามนู่นนี่นั่น เราก็เลยต้องอาศัยเนี่ยแหละ อ่า observer เนี่ยมาเป็นพยานให้เราด้วย
อืมอืมค่ะ
อ่า
ทีนี้คือวันนี้ที่ที่มีการอ่านกันนะเขาบอกว่าถ้ามันเป็นปัญหาเพียงแค่ระหว่างสองประเทศระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยเขาจะเขาจะเสียเปรียบมากกว่าเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาดึงประเทศอื่นๆเข้ามาเขาบอกเขามีโอกาสได้เปรียบมากกว่า
อืม อ่า ใช่พี่
เพราะว่าถ้าถ้าไปดูอ่าถ้าถ้าพี่พูดว่าเดี๋ยวจะมีมีทีมหรือว่า
อ่า
monitoring จากอาเซียนเข้ามาใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
เราต้องไปดูแล้ววันนี้ที่ที่มันมีเหมือนกับมีการแสดงท่าทีออกมาเนี่ยในอาเซียนเนี่ยประเทศไหนหนุนไทยประเทศไหนหนุนเขมรมันมีออกมา
เออ ลอง ลองดูดิ ลองดูดิ แบบพี่ว่าดูไปแล้วพี่สงสารประเทศไทยนะ
อืม อืม
คือตอนนี้เราไม่มีมิตรแท้เลยอะ ขนาดสหรัฐเราก็เห็นอยู่ เขาก็ต้องเอาประโยชน์ของอเมริกา first ของเขาก็คือเขาก็ไปจูบปากคืนความสัมพันธ์ทางทหารกับกัมพูชาแล้ว
อืมอื มอืม
เดี๋ยวก็จะฝึกร่วมกัน เดี๋ยวก็จะมีความ
อังกอร์อะไรนี่ใช่ไหมคะอืม
เอ่ออังกอร์เซนติเนล แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี
แล้วเขาต้องการจะใช้ท่าเรือเรียม
ใช่คือ คือเขาก็ เอ่อ ภูมิรัฐศาสตร์ของเรากับกัมพูชามันก็อยู่ใกล้ๆกัน ถ้าไม่ได้เราเขาได้เขมรเขาก็โอเคอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาก็ต้องไปแย่งกับทางจีนด้วย
เขาก็บอกว่าทางไทยก็ต้องยอมเรื่องของท่าเรือที่พังงาสิ
เออแต่
ให้อเมริกาเอามา balance ได้ไหม
พี่ว่าคืออย่างที่พี่เคยเล่าอะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฐานทัพ ด้วยความที่ว่าเรามีสนธิสัญญาส่งกำลังบำรุงอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของการเป็นพันธมิตรในอินโดภาคพื้นอินโดแปซิฟิกเนี่ย
อืมอืม
ยังไงเขาก็มาใช้ได้อยู่แล้ว อ่าใช้มาใช้มาจอดก็เหมือนทุกวันนี้เขาก็จอดอยู่สัตหีบ
อืม
จอดอยู่ทุกท่า จอดสนามบงสนามบินเนี่ย สหรัฐมาใช้มาเติมน้ำมันจะมาอะไรได้อยู่แล้ว แต่เพียงแต่แค่สถานภาพเราไม่ได้เป็นฐานทัพแต่เราเนี่ยมีข้อตกลงที่เราต้อง
อืม
support เขาต้องหาน้ำมันมาเติมให้ต้องให้เขาจอดหาที่พักนู่นนี่นั่น ให้ตลอดมันเป็นพันธมิตรกันที่ต้องสนับสนุนกันนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
เออไม่จำเป็นต้องมาเป็นฐานทัพ
อืม
แต่พี่ว่าการที่สหรัฐเนี่ยเขาต้องไปพุ่งไปไปทางจีนแบบนั้น ไอ้ไปทางเขมรแบบนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการจะไปแย่ง คือไป balance กับทางจีนแบบเปิดเผยเลยอ่ะ คือให้ให้ให้กัมพูชาเลือกมาเลยอ่ะ <laughs> ว่าคุณจะเลือก
ว่าจะเอาใคร
คุณจะเลือกจีนหรือจะคุณจะเลือกสหรัฐอะไรประมาณนั้นอ่ะเออ
อืม คือถ้าพูดตรงๆคือวันนี้เขมรเนี่ยเขามีของมาล่อเขามีของมาล่ออย่างอเมริกาเนี่ยต้องการท่าเรือเรียมอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องการที่จะเรียกว่าคุมกุมเรื่องของปัญหาทะเลจีนใต้ใช่ไหมคะเป็นการบล็อกตรงนั้นของเขาส่วนของพังงาเรายังไม่รู้ว่าจะขยายผลไปถึงไหนก็ต้องก็ต้องรอดู
อืม ใช่ อืม ใช่ใช่ อืม ซึ่ง ซึ่งซึ่งต้องบอกนะว่าฐานทัพเรือพังงาของเราอ่ะที่ทัพละมุอ่ะมันเป็นฐานที่แบบเป็นเป็นท่าเรือเล็กแล้วก็เรือใหญ่อะเข้าไม่ได้ คือเรือเรือแบบโหตันเยอะๆเนี่ยเข้าไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้าสหรัฐต้องการจะใช้หรือว่าไม่ต้องเป็นฐานทัพหรอกแค่จะมาจอดอ่ะก็คือต้องมีการพัฒนาใหม่เลยคือต้องขุดใหม่เลยซึ่งอันนี้กองทัพเรือเขามีแผนอยู่แล้วใช้งบแปดร้อยล้านน่าจะงบงบปีหกเก้าเนี่ยแหละคือพัฒนาก็คือขุดคือคือตอนนั้นมันเกิดสึนามิใช่ไหม
อืม ค่ะ
พวกแบบโคลนอะไรมันก็มาเต็มเลยเพราะฉะนั้นเรือใหญ่มันเข้าไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องขุดทำให้มันแบบเออให้เรือใหญ่ให้น้ำมันลึกขึ้นเพื่อให้เรือใหญ่เข้าได้แล้วก็ต้องพัฒนาอะไรเยอะดังนั้นเนี่ยทางสหรัฐเขารู้ว่าเรามีแผนนี้เขาก็เลยยื่นยื่นมือเข้ามาว่าเขาจะสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาท่าเรือไอ้ที่เนี่ยแหลมไอ้ที่พังงาเนี่ย
พังงา
ให้ซึ่งตอนนั้นน่ะกองทัพเรือที่ผ่านมาเขายังไม่ได้ say yes ว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐเขาเคยช่วยเราพัฒนาที่ท่าเรือทุ่งโปรงที่สัตหีบมาแล้ว
อืม
คือเขาก็ขยายเป็นแบบท่าเรือใหญ่อะไรมาแล้วเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าทหารเรือกองทัพเรือเนี่ยเขาจะรับงบประมาณช่วยเหลือของสหรัฐในตรงนี้เพื่อไป
ค่ะ อืม
ทำไอ้ฐานทัพเรือพังงา
ค่ะ
แต่พอดีมันมีเรื่องไอ้ฐานทัพเรือพังงาอะไรออกมาก่อนสหรัฐจะเอาอ่ะมันก็เลยเรื่องนี้มันก็เลยเงียบไปเออนั่นแหละ
อะฮะ ๆทีนี้ไม่รู้แหละ แล้วเราก็หวังนะคะว่า ปัญหาเรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยจะจบลงด้วย ด้วยดีนะ
อืม
ก็ ซ ซึ่งเราก็ยัง ยังมีความรู้สึกว่ามันจะยังไม่ดีเนี่ยแหละนะ <chuckles> ความรู้สึกเรามีความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเราว่ากัมพูชาเขายังหวังอะไรของเขาอยู่อีกอะ
ใช่ แล้ว แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่สังเกตคืออะไรป่ะเล็กพี่ว่าแม่ทัพสองอ่ะพลโทบุญสินนะแกมากรุงเทพบ่อยมากช่วงเนี้ยสัปดาห์หนึ่งแกมา
อืม
สองถึงสาม ครั้ง
มันต้องมีสัญญาณอะไรแน่
คือ คือหนึ่งอ่ะหนึ่งมันมีงานด้านสายกิจการพลเรือนเช่นมีคนเอาของแบบรายใหญ่ๆแบบนั้นนะพอมาเยอะทีนึงก็มาบริจาคให้แกรับไปทีนึงอันที่สองคือมันก็จะมีงานต่างๆที่แกต้องมาอันที่สามก็คือมาคุยกับผบทบพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์
ๆเลยหรือเปล่า? อืม ค่ะ
เพื่อนซึ่งเป็นผบทบคือคาดว่าก็คงจะมีการปรับแผนเตรียมพร้อมเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยพลเอกพนาเนี่ยก็สั่งการแหละว่าให้เตรียมพร้อมแล้วแล้วการรบในช่วง
อืม
ห้าหก วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้บทเรียนหลายอย่างว่าตรงไหนเรายังอ่อนตรงไหนเรายังมีปัญหาก็เสริมแล้วก็สิ่งที่ยุทโธปกรณ์เราสึกหรอพังชำรุดอะไรกระสุนไม่พอกระสุนหมดอะไรก็ต้องเอามาเสริมเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าตอนนี้เราก็มีความพร้อม
อืม เตรียมพร้อมแหละเนาะ
ใช่เขมรเขาก็พร้อมเราก็พร้อมแต่เพียงแต่
เราก็ เราเราก็เพิ่งได้ Gripen อีก สี่ ลำ
ใช่แต่กว่าจะมานู่น
แต่ได้เมื่อไหร่ รบกันไปก่อนแล้ว <chuckles>
กว่าจะมาปีกว่าจะมาไม่เป็นไรเรามีฝูงหนึ่งอยู่แล้วเจ็ดสองแต่ยังไงก็ตามเพราะว่าอะไรป่ะคือเขมรนี่ก็สุดนะคืออ่าไปปล่อยข่าวว่าอะไรนะเราเราจะฆ่าฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตใช่ไหม
อา อาบอกว่าจะมีการส่งคนไปลอบสังหาร
รู้ รู้ได้ไงอ่ะ
<chuckles>
ไม่หรอกก็คือคืออะไรป่ะคือ
มีไส้ศึกเหรอ
คือพี่ว่าอะไรป่ะ
มีไส้ศึกเหรอ? <chuckles>
ฝั่งเขมรน่ะคุณก็คิดร้ายกับฝั่งเราไม่งั้นแม่ทัพนายกองเราอ่ะเขาก็ต้อง
อะฮะ
ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าแม่ทัพในกองเราอ่ะเขาก็ต้องอยู่ในที่ตั้งที่มันปกปิดมือถือก็ต้องใช้ไม่ได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่เขายิงยิงกันเนี่ยคือเขาตรวจจากไอ้มือถือเนี่ยใช้ระบบอะไร จี พี เอส ใช่ไหม
ค่ะ
เออ จี พี เอส หรือ จี พี อาร์ เอส นั่นแหละคือมันจะบอกก็เหมือนเวลามือถือเราหายอ่ะ
อ่า มันจะมีพิกัด
ขนาดเราปิดเครื่องเออจะหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
Find My Phone น่ะ
ใช่แล้วก็คือบอกบอกเลยว่าเขมรที่โดนยิงยิงอ่ะมีมีเพราะยิงจากมือถือด้วย
อืม
เออคือคืออันนี้มันเป็นเรื่องปกติในสนามรบคือคุณก็ต้องเล็งแม่ทัพในกองเราเราก็ต้องเล็งแม่ทัพในกองคุณอันนี้ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนั้นมีข่าวว่าพลเอกสไลดึกตายใช่ไหมแต่พออยู่ไปอยู่มาอ่ะเช็คไม่ตายรอดเออคือ
อืม โผล่มาแล้วเหรอคะ
คือคือมันมีรายงานข่าวมาแล้วว่ารอดว่ารอดว่ารอด
อ๋อยังอยู่ อืม